ไป
ล็อกระบบ
ลองหมดแล้ว
โอเคอะไร thank you very much.
ไปเสร็จงานก็เอารถไถขึ้นรถหกล้อเมื่อบ้านครับ
เมื่อบ้านยังไปงานโต
ไปงานต่อใช่ไหม ไม่รู้
งานรองานเรารอ แปดร้อยเที่ยวแล้ว
นี่ แปดร้อยเที่ยว
ครับผม
วันนี้เสร็จแล้วครับผมทีมงานรถหกล้อไปแล้ว
แปดร้อยเที่ยวไปหาที่ลงเอง
<laughs> นี่ก็เอารถไถขึ้นรถหกล้อกลับครับ เนื่องจากระยะทางมันไกลนะ ระยะทางมันไกลก็นี่ครับเอาขึ้นรถหกล้อไป มาแล้วเสียเกาะดีๆเด้อ ช่วงเวลาตอนเอารถไถขึ้นหกล้อไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมไม่มีใครจับกล้องให้นะ เบาเบาเบาเสียเกาะ ไป นี่ก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผม ไป ไปแล้ว นี่ไป สบายแล้ว เดี๋ยวเอาไปลงอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่ก็บายบายครับ ที่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะตามไป โอ้ดีนะมีที่ขึ้นนะพี่น้องถ้าไม่มีที่ขึ้นนี่แย่เลย โอ้เขาไปกันหมดแล้วเหลือแต่ผมตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราตามท้ายรถเสียเกาะไปครับไปแต่ผมเอารถ ก่อน ไปเบาๆด้วยเสียเกาะ แดดร้อนมากครับทุกคน บ่อนี่เราก็อ่าย้ายรถมาได้สามวันครับผมเสร็จพอดีครับ เสร็จแล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับผม แล้ว อันนี้ก็เราก็จากหินลาดไปสายห้าหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาจะไปขุดอยู่ที่ไหนต่อนะครับผม แล้วก็ตามเขาไป นี่ครับเอารถไถขึ้น หกล้อไปเลย ถ้าใช้เวลาขับนี่กว่าจะถึงมันนานครับ นานเลยแหละ แล้วก็กลับถิ่นเกิดของเราครับ บ้านกรวด แล้วก็วันนี้มาหากินไกลได้สามวันครับ <laughs> อ้าวพี่เดจอดทำไมนะ ไปไประวังรถกันด้วย ทีมงาน ทำไมอ่ะเป็นไร เป็นไรกัน ครับ โน่ อิหยังกัน ไปเสียเกาะไปแล้วครับ เราก็แซงไปเลย <laughs> ตามโอ้พี่มิมขับไปเร็วแท้ my god ย้ายกลับถิ่นเก่าครับผมไปหากินอยู่แถวบ้านกรวด <laughs> ไปแล้วเดินทางไงครับผม ก็ไปหากินอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ก็ถึงบ้านนนเจริญแล้วครับผมเฮ้ยรถหกล้อใครนี่ รถหกล้อเสียตั้มเหรอ คุณครุนนะ คันนี้นะ น่าจะใช่ น่าจะทีมงานเสียตั้ม แล้วก็ตามพี่เหนียวไปเลยครับผม เอ้ย นู่นไงรถหกล้อเอ้ยรถแมคโครครับอยู่ข้างหน้า โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องนะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ